ค่ะวันนี้อยู่กับช่องกดแอนกับพี่น้องจอมซนนะคะ วันนี้จะมาถ่าย
Skip ย้อนกลับ
แพ็คของกันนะคะแบบช้าๆใน TikTok นะคะ อันนี้เราดู นี่ก็อันนี้ก็จะเป็นพัสดุสองอันนะคะ
สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือเจ้าตัวโทนี่เนี่ยที่มากับเฟซสามารถอัดเสียงเนี่ยได้นานถึง
ก็จะเป็น นี่ วงกลมใส่ของได้เยอะ
90 นาที
แล้วก็อันนี้นะคะเป็น
อยากจะแบ่งกี่ chapter ก็ได้หมดเลยนะคะนี่สมมติเดี๋ยวซอฟทำให้ดูเมื่อกี้ซอฟมีไปแล้ว1
แบบใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วเราจะใส่อันนี้ก่อน
chapter ใช่ไหมคะเรามาอีก
เราจะเอา
chapter หนึ่งเราเอาโทนี่วางก่อนนะแล้วเราก็
อันนี้ก่อนนะคะ
อ๋อเราต้องอัดก่อนแล้วเราค่อยเอาโทนี่มา
ปิดกันเลย
จับเข้าไปนะคะสมมติถ้าชาร์ปไม่ได้อยากจะเล่าไหมชาร์ปเล่า
วันนี้วันดี วันนี้เรามาเจอกัน
อะไรแต่ว่าได้ track 2แล้วนี่เราก็ให้โทนี่มันจำโทนี่มันจำ
เปิดมาแล้วค่ะ เราก็จะแพ็คของของลูกค้าใน TikTok กันเลยนะคะ
เสร็จปุ๊บเราก็อัดหลายๆ
ตอนแรก fidget toy 3ชิ้นค่ะ ใส่ไปค่ะ
สั้นเนี่ยเราจะให้รู้แบบมันเปลี่ยนได้อะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็น พวงกุญแจชิโนบุนะคะไม่ใช่เป็นรูปนะคะนี่
มันโหลด complete ได้ยังไงอะโทนี่ฉันยืนอยู่ตรงนี้
ใส่เข้าไปค่ะ
อ๋อแค่อัพโหลดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโหลดใส่ทีเดียว
อันนี้ก็ปิกาจูตูดของน้องปิกาจูด้านหน้าก็จะไม่มีอะไรนะคะ
หลังจากที่เราอัดเสียงมาได้หลาย track แล้วนะคะเราก็กดเลือกเสียงที่เราต้องการอัพโหลดกดอัพโหลดตรงนี้เลือกโทนี่ใช่พอเขาบอกว่าอัพโหลด
ต่อไปก็ ยางมัดผมนะคะ
complete แล้วว่าเราต้องกดหูค้างไว้3วิ1 2 ต้องมีเสียงอย่างนี้
สร้อยเราเอาลายที่สวยที่สุดในร้านให้เขาก็ได้กัน
อัพโหลดเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาน้องโทนี่ออก
ค่ะ
ฟังนิทานนะคะเราก็จะแบ่งเป็น track ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นนิทานหรือเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอัดใส่เอาไว้ให้โทนี่ของเรานะคะ
เสร็จแล้ว
change ลำดับได้ค่ะทุกคนอยากให้อันนี้เป็น track 1 track 2เราเปลี่ยนได้
เดี๋ยวเราจะเอาเงินทอนให้กับเขากันนะคะ
นี่ก็คือเราลบเพลงนี้ปะ ลบเพลงนี้กลับมาแล้ว90 นาทีนะคะตอนนี้โทนี่เราไม่มีเสียง
10 บาท อันนี้กล่องละเป็นกล่องสุ่มของนะคะ
ลบแล้วลบหมดแล้วนะโทนี่ยังจำอยู่งั้นหรอ
กล่องสุ่มของแบบไม่ค่อยสุ่ม เงินทอนกล่องละ 40 บาทเขาจ่ายมา 50ก็ต้องทอน 10
เอาเป็นว่าซออาจจะต้องไปเรียนรู้การใช้งานเพิ่มเติมนะคะมันน่าจะจัดการอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นแหละนะคะ
โอเคค่ะ
เอาละค่ะและนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะกับเจ้าโทนี่ฟ็อกซ์นิทานเล่าเรื่องได้นะคะก็จริงๆเขาเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่เหมาะกับหลายๆบ้านซื้อเป็นของขวัญก็ได้จริงๆแล้ว
ปิดค่ะ โอ้ หลุดไปด้วยทำไปด้วย เสร็จแล้วค่ะ
ยังได้เลยเพราะว่ามันน่ารักตรงอัดเสียงได้นี่แหละเอาละค่ะถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ
วางไว้ก่อน แล้วเราเปลี่ยนคลิป โอเค เราต้องล้างมือก่อน
สวัสดีค่ะท็อปสเปียในช่วงฝนตกหนักแบบนี้เพื่อนๆเคยอยากให้อะไรตกลงมาแทนน้ำฝนกันบ้างไหม
ก็แพ็คของก่อน อันนี้ก็
ถึงแม้ใครจะบอกว่าสิ่งที่เราต้องการไม่ได้ตกลงมาจากฟากฟ้าง่ายๆ แต่เหตุการณ์ที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ ก็อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ซะแล้วล่ะค่ะ
เราจะ ส่ง
ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยค่ะ
มาส่งกันกันนะคะ อันนี้ก็ต้องแกะค่ะ
อันดับ 10 ธนบัตร 100 ดอลลาร์ฮ่องกง ในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนคงต้องอยากให้มีเงินหล่นมาจากฟากฟ้ากันบ้างล่ะ วันหนึ่งในเดือนธันวาคม ปี 2018 จู่ๆธนบัตร 100 ดอลลาร์ฮ่องกงจำนวนมหาศาล ซึ่งหนึ่งใบมีมูลค่าเท่ากับเงินไทย 390 บาท โดยถูกโปรยลงมาแถวย่านซัมซุนโปของฮ่องกง
มา
และแน่นอนว่า ผู้คนที่อยู่แถวนั้นต่างพาคว้าธนบัตรไปชิมช็อปใช้กันอย่างจ้าละหวั่นจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ พร้อมกับเก็บธนบัตรบางส่วนไปตรวจสอบ ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ก็คือแอดมินเพจ APEC Cryptocurrency นามว่าวงชิงกิจ นักธุรกิจสกุลเงินดิจิทัลวัย 25 ปี หรือที่ชาวเน็ตรู้จักกันในฉายาคอยยังมาสเตอร์ โดยเขาได้อ้างว่าที่ทำไปเพราะต้องการจะช่วยคนจนก็เท่านั้นเอง แต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับกุมในวันต่อมา ข้อหาก่อความวุ่นวายในที่สาธารณะ ก่อนจะถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา 10 วัน และรอลงอาญา 2 ปี เกือบจะเท่อยู่แล้วเชียวนะ อันดับ 9 ลูกเหล็กจากอวกาศ ในวันที่แสงเงียบสงบของจังหวัดเตียงกวางทางตอนเหนือของเวียดนาม
ใส่เข้าไป
จู่ๆก็ได้มีวัตถุปริศนาจำนวน 3 ชิ้นตกลงไปในทุ่งข้าวโพดแล้วตูม
ได้แล้ว เราเอาไปส่ง
เมื่อชาวบ้านเข้าไปดูตามเสียง ก็พบลูกโลหะสามไซส์สามขนาดตั้งอยู่ นี่ถ้าเป็นบ้านเราคงได้จัดดอกไม้ธูปเทียน และโรยแป้งเพื่อหาเลขกันแล้วล่ะ เมื่อทราบข่าวเจ้าหน้าที่กลาโหมก็ได้รีบลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบว่าเจ้าลูกกลมๆนี้มันคืออะไรกันแน่หลังจากที่ตรวจสอบอย่างละเอียดก็ได้คำตอบว่าที่จริงแล้วเจ้าลูกกลมๆพวกนี้คือฐานอากาศประกอบมาจาก
แล้วก็ไปส่งกันเลย ไปส่งที่ ห้องกัน เปิดประตูก่อน
หรือจรวดที่ผลิตในประเทศรัสเซียส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี
ตอนนี้พี่กุดก็ ไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะกลัวคนด่านนี้ไม่ค่อย วางไว้หน้าห้องนี้แล้วกัน
ไม่ใช่วัตถุจากต่างดาวและไม่ใช่วัตถุอันตราย
โอเคค่ะเข้าห้อง
อันดับ 8 น้ำสวรรค์ การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของชาวเอ
เสร็จแล้วจ้า บ๊ายบาย